สวัสดีครับบ่าวสุวัสดิ์ครับผมมื้อนี้ มาหาปลากัดครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวลงไปรุ่นในกันยี่น้องครับผม
ครับผมพานติ๊กอีสานบ้านเฮาครับผม
นี่ครับผมนี่สุดยอดครับผมนี่หนึ่งในอีสานครับผมนี่ เดี๋ยวลงไปรุ่นด้วยกันกับติ๊กอีสานบ้านเฮาครับผมกับจานโบ้กับอุ๋ยแมวโพงครับผม นี่ครับผมบรรยากาศครับผม โอ้พานติ๊กนี่บ่ได้เฮ็ดคลิปโดนแล้วบ่พานติ๊ก
ครับผมจังใดกับ กสิเฮ็ดคือกันครับไอ้บ่าว้สุวัสดิ์ครับผมจังใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
โอ นี่ครับนี่ติ๊กอีสานบ้านเฮาเพิ่นก็สิเฮ็ดนะครับเร็วๆนี่ครับผม จานโบ้ผมครับผมจานโบ้ อุ๋ยแมวโพง
ครับ
นี่ครับไปเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้อง
เป็นใบไม้เป็นปวดเลย
ลองเบิ่ง
ทีมงานเฮามื้อนี้มายามที่ติ๊กอีสานบ้านเฮาครับผมมื้อนี้
ครับผมจังใดก็ตามรุ่นเบิ่งกันครับผม
โอ้บ่เห็นหน้าค่าตาดนเนาะพานติ๊กเนาะเจ้าเนาะ
แน่นครับผม
โอ้เพิ่นก็ยากกรีดยางครับผมช่วงนี้ เพิ่นก็ปีกว่าแล้วครับผมเพิ่นบ่ได้เฮ็ด มื้อนี้มาห้วยอีไฮครับผม น้ำกะ ยังบ่มีครับผมน้ำกะมีอยู่แต่ว่ายังบ่หลายคือปกติ เดี๋ยวให้จานโบ้ลองส่อนเบิ่งครับผม
ได้ปะมาละ
ครับห้วยอีไฮครับผมมื้อนี้ มาหาติ๊กอีสานบ้านเฮาครับผม ตอนนี้ทีมงานเฮากะสำรวจครับผม เพราะวันปลามันกะยังบ่ขึ้นครับ กะสิได้ลองส่อนเบิ่งครับผม
แม่นครับพี่น้องครับแม่นแม่น
แม่นบ่อันอุ๋ยแมวพง
ครับแม่นครับพี่น้อง
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง จานโบ้ได้แล้วพี่น้อง โอ้ยกีตาร์พี่น้อง เดี๋ยวใส่ขวดให้เบิ่งครับผม
กีตาร์ห้อยอีไฮครับ
นี่ครับผม กีตาร์ห้วยอีไฮครับผมนี่ครับ สอนได้พี่น้องยานี่ครับผม เดี๋ยวเอาไปฟอร์มเอาครับผม นี่
นี่ครับตัวผู้
โอ้น้อยโพดพันดุย
เอาเลยครับเอาเลย
เอาอยู่บ่
รวด
ปล่อยหำปล่อย
ปล่อยบ่
ปล่อย น้อยโพดเอาไว้ให้แพร่พันธุ์ ตัวน้อยโพดครับผม พันอุ๋ยแมวโพงครับผมสอนได้บางอย่างนี่ ครับ
ตัวน่าพูด
ติ๊กอีสานบ้านเฮากับย่างสำรวจก้อนหมู่ครับผม
เอาย้ำดีๆเลยครับผม
ครับผม เดี๋ยวถ้าไผได้ส่วนเฮาก็สิตัดไปภาพให้เบิ่งครับผม นี่ครับผม
ไอ้เสื้อผมเตะสองตัว
เบิ่งผลงานตัวนี้บัดนี้ นี่ปลาไหม้ได้นี่ไอ้ซู
นี่พี่น้อง
ใส่โอ้แม่นั่นแหละตัวน้อย
กำลังไอ้นั่น
สองแต้มครับผม
เอาไปคุณจักหน่อยก็โอเคแล้วนี่ฮะห่างใบโพได้แง่นี่
แม่น ติ๊กได้บ่พันติ๊ก
โอ้ย นี่ครับผมผลงานของไอ้อุ๋ยแมวโพงครับผม
ซีอุยบ่
ครับผมสวัสดีครับผมพันอุยได้ปลาคัดตัวใหญ่ตัวหนึงครับผม
นี่
โอ้พี่น้อง
โอ้
นี่
หือจานโบก็ได้บ่เดี๋ยวนะครับเด้อ
ครับไหม
หาแนวมาใส่รถนี่
ไอ้โบ
พอพันเลยนี่ไอ้สู้
โอ้ ย
โอ้ตัวใหญ่เลยนี่
นี่ครับใหญ่
ไปเก็บบ่
ใหญ่ครับผม
อันกดน้ำใส่ไปเก็บบ่
ใหญ่เลยพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวครับ จานโบก็ได้บ่
ไปเบิ้งน้ำใหม่
นี่ไปเบิ่งในการกับจานโบครับผม นี่ครับผม
สองตัวแล้วครับผมผู้หมด้
โอ พี่น้อง นี่ครับเดี๋ยวเบิ่งของจานโบครับผม นี่ ใส่เดียวกันเลยกับบางอย่างนี่ครับ
ผู้หมดครับผมผู้หมด วะไว้ตัวน้อย
ปล่อยเลยครับปล่อยตัวนะอุ้ย เนี่ยโบ เอาใส่ขวดนะครับ
ใส่กดอย่างนี้
อุ้ยเอาทานห้องนะครับ
โอ้ตัวนี้เติมได้ผมก็ได้ก็ได้
นี่ครับผม
ผู้รอ
นี่ครับใส่เบิ้งของจันโบดู ว้าวนี่ เมพันเลยนี่ครับพอพันเลยนี่แต่ว่าเครื่องใส่ครับผมแต่ว่าบเกินอาทิตย์ครับผม
ครับ
เขาจะไปฟอร์มเอา
นี่แหละครับผมปลากัดเข้มมันต้อง
เอาอุยแมวพงยกโป้ดูอุยแมวพงนี่ครับผมนี่ทีเดินเลยอุยแมวพง เจ้าถิ่นครับผมมือนี้ ลูกน้องพานติ๊กครับผมเอาถือไว้อุย ติ๊กอีสานบ้านเฮาได้อีกแล้วพี่น้อง
หางใบโพธิ์ตัวนี้ฮะ
นี่ครับไปเบิ้งน้ำครับ
ตัวนี้หางใบโพธิ์ที่ไหนคือมาเบิ่ง
โอ้ โอ้พานติ๊กนี่ FC นี่ ถามหาเรื่อยอยู่ได้พานติ๊ก
ครับผม
พานติ๊กไปทางใดวะซั่นครับผม
ตัวนี้งามครับ
ช่องทางเพิ่นเป็นจังไดวะซั่น
นี่ครับผม
นี่ครับ ปูด
ผู้หางไม้พูครับผมตัวนี้
ตัวนี้หางแหลมปิดเลยนี่
ครับครับ
แจ่มเลยตัวนี้ฮะ
นี่ครับนี่พานติ๊กโอ้
โอ้
บ่เป็นหยังครับผมบ่เป็นหยัง
ขาดจะชู มันเป็นอย่างดอกบ่บาดเจ็บปานใด
แม่นครับเอาไปรักษาคือเก่าครับผม นี่ครับ
เดี๋ยวใส่ขวดให้เพิ่นเบิ่ง
ครับผม
เดี๋ยวใส่ขวดครับผม
เจอหมอผู้สาวก็เศร้าแล้วครับรุ่นนี้ครับผม
พูดอ่ะ
โอ้โหนี่
เบิ่งสันครับผม
ยกโป้จากบ่าหน้าพันติก
สุดยอดครับ
นี่ ครับผมตามรุ่นตามเบิ้งด้วยกันครับผมทีมงานเฮามือนี้
บานคือเก่าพี่น้อง
หมานคือเก่าครับผม
พันอุ้ยพันได้ซ่อนแล้วบันแย่งสวีกันแล้วบัน
เอาสัน บานอุ้ยอ่ะ
นี่ครับผม
<laughs> ตัวใหญ่
อุ๋ยแมวโพงอีกแล้วครับ
ไอ้บ่ไอ้บ่เบิ้ลนักกันไอ้บ่
งามอยู่พี่ซู
งามอยู่งามอยู่ครับผม ได้ครับตัวนี้
นี่ครับผมไม่ยกโป้แล้วครับ
<laughs>
ใส่ยังซีรถ
สัญลักษณ์เลยบ่นี่พันอุย
ครับผม
นี่ครับผมถ้าเห็นเพิ่นอยู่ใส่เฮ็ดท่านี่ครับแสดงว่าเอามาส่งเฮือนด่วนนะครับเด้อ
เอาเป็นนะครับ
นี่พี่น้องครับผม
เป็นนะครับคือว่ามันส่งเงินรถประกันบ่
นี่ <laughs>
สุดยอด
นี่ครับผม จานโบเฮา แมงตับเต่าแมงจีเต่าหลายครับผม น้องในน้องน้ำเต็มน่านนะครับน้องนี่ครับผมห้วยให้ครับผม ตะกี้ผมก็บ่รู้หรอกครับรู้ในติ๊กอีสานบ้านเฮาหรอกครับผมเพิ่นพามาหาตะกี้
เป็นอะไร
ตัวน้อย
ตัวน้อยก็ปล่อยมันไอ้ใหญ่ซะก่อน ตัวแม่เอาอยู่บ่ตัวแม่ใหญ่
เอาเลยครับ
เอาเลยเลย
ตัวแม่ใหญ่เด้
ตัวแม่บ่
มาผมแม่บัตรผมอุตส่าห์ไล่มากิน
เอาไว้ถ้ามีคนสั่งนะ
แม่น
ตัวแม่มันใหญ่อะนะ
ย่างมานะครับ
พอดี
นั่งไปย่างไป อุตส่าห์ผมไล่มา
โอ้
อย่าดึงอย่าดึงไอ้สิล้ม
ผมให้ล้มถอดก่อน
มันแม่นอย่างน้อยไอ้กำลังประคองเจ้าของมาดึงล้มนะ
นี่ครับผม
เป็นปลาแม่
เป็นได้ผมไวอยู่กิน สิล้ม
อุ้ยสุดยอดเลยครับผมตัวนี้ ตัวแม่ครับผม เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งนะครับเด้อ ถ้าใครอยากได้ก็จังแอดไลน์เข้ามาครับผม ผมจานโบสอนได้ของยานี่ครับ สามตัวแล้วบ่จานโบ
ครับ
โอ้ครับพี่น้อง
หางขาด
แต่ว่าหางขาดครับผมก็รักษาได้ครับผม ถ้ามันขาดบ่หลาย
อย่างมันบาดปลาสอนอะไรยังสิล่ะครับผม
นี่ครับผมเฮ้ย
เอา
โอ้พี่น้อง
ครับผม
โอ้ยจะ
เป็นจังได
อันนี้
จักอาทิตย์เช้าหำหางคิดว่าโอ้นี่พี่น้องโอ้ได้ตัวน้อยนำบ่
เอาไปนั่นแป๊บเดียวนั่นละ
แม่น
มักใบหูกวางแน่
เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้องเฮาก็ได้ตัวนี้เฮาก็สิพากันกลับแล้วครับผม
ครับผม
นี่ครับปลาเฮาก็ได้6-7ตัวครับ
โอ้ถือว่าหมานพอสมควรพี่น้องครับผม
นี่ นี่ครับให้พานติ๊กเลยครับผมเพิ่นปิด
ครับมีแต่นี้ครับอยู่หนอง
สำหรับคลิปนี้ก็เบาสุวัสด์เนาะช่องเบาสุวัสด์ก็ขอเอาไว้สำนีซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ฝากติดตามคลิปหน้าครับผม
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ